สวัสดีครับ คลิปนี้ขอนำเสนอในส่วนของการซื้อสลากธกส.ผ่านแอปพลิเคชันนะครับเขาชื่อว่าแอปพลิเคชัน A-Mobile ต้องบอก A-Mobile Plus ด้วยนะครับ ต้องมี Plus เพราะฉะนั้นใครที่เป็นลูกค้าเก่านะครับ ก็ต้องไปโหลดแอปพลิเคชันใหม่นะครับ ชื่อว่าธกส Mobile Plus นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากออมเงินด้วยสลากออมสินนะครับ เบื่อที่จะซื้ออะไรนะส่วนของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เงินต้นหายไปนะครับ จะต้อง ย้ำอีกครั้งว่าโหลดแอปพลิเคชัน Mobile Plus นะครับ แล้วต้องลงทะเบียนใหม่ ด้วยนะครับ คือบางคนก็มีทะเบียนอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ต้องลงทะเบียนก็ต้องมีบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดนะครับ เลขหลังบัตรประชาชน แล้วก็เลข4ตัวสุดท้ายของบัญชีธนาคารธกส.นะครับ ซึ่งถ้าใครมี Mobile A-Mobile รุ่นเก่าอยู่แล้วนะครับ ก็เข้าไปดูเลข4ตัวตรงนั้นได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใคร ใหม่เลยเนี่ย คุณอาจจะต้องไปลงทะเบียน เลขสลากด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนงงนะครับ ตอนแรกเขาประกาศว่าจะเปิดขายในส่วนของวันที่ 17 พย.นะครับ 65 หรือว่าเป็นวันนี้ตอนตี 5ด้วยซ้ำนะครับ ตี 5 ปรากฏว่าระบบเข้าไม่ได้นะครับ หรือบางคนก็งงๆว่ายังใช้แอปพลิเคชันเก่าย้ำอีกครั้งว่าต้องใช้แอปพลิเคชันใหม่นะครับ ชื่อว่า A-Mobile Plus นะครับ หน้าตาก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เมื่อ คุณเปิดเข้ามานะครับ คุณก็เลือกในส่วนของตัวสลากนะครับ แล้วก็ลงในส่วนของตัวรหัสนะครับ แล้วไปเลือกส่วนของการสลาก ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าใครที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ คุณต้องลงทะเบียนนะครับ ใส่ชื่อใส่วันเดือนปีเกิดนะครับ ผูกเลขกับบัญชีก่อน เพราะฉะนั้นเหมือนกับลงทะเบียนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครยังไม่ถึงขั้นตอนนี้ก็พยายามลองดูนะครับ ผมคิดว่าคลิปนี้ไม่แน่ใจว่า เมื่อเผยแพร่ออกไปเนี่ยสลากขายหมดหรือยังนะครับ แต่ว่ามีหลายคนตื่นมาก่อนตี 5ด้วยนะครับ ก็เข้าไม่ได้นะครับบางคู่ส่วนของตัวธนาคารก็มาบอกว่าปรับปรุงระบบนะครับ จะเปิดอีกทีตอน 8 โมงนะครับ 8 โมงกว่าถึงจะเข้าระบบกันได้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ เวลาเข้าระบบคุณก็ตามไหลลื่นไปตามตรงนี้เลยครับ เลือกบัญชีที่จะฝากสลากนะครับ บัญชีที่หักเงินถ้ามีหลายบัญชี ถ้าบัญชีเดียวก็คงไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็กรอกเลขเดียวนะครับ กรอกหมายเลข บัญชีสลากนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่าใครยังไม่มีเลขบัญชีสลากยังไม่คือกับธกส.เลย คุณอาจจะต้องไปที่ธนาคารเพื่อลงทะเบียนก่อนนะครับ คนที่มีแล้วคุณก็เลือกไปได้เลย แล้วก็เลือกจำนวนเงิน ย้ำอีกครั้งว่าครั้งนี้หน่วยละ 50 บาทนะครับ หน่วย 50 บาท ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ถูกทุกงวดนะครับ คุณต้องซื้อขั้นต่ำนะครับ 50,000 บาท ก็คือ 1,000 หน่วยนะครับ เพื่อให้ถูกเลขท้ายส่วนตัว2ตัวนะครับ นี่ก็คือถ้าลงทะเบียนได้นะครับ เลือกจำนวนเรียบร้อยแล้วเขาจะให้ confirm โดยใส่รหัสอีกครั้งหนึ่งนะครับ และระบบก็บอกว่าคุณซื้อได้กี่หน่วยนะครับ หน่วยไหนถึงหน่วยไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วในส่วนของครั้งนี้นะครับ อย่าลืมส่วนของที่เขาโฆษณาใหม่ก็คือนะครับ ฝาก 50 บาทนะครับ แล้วก็ลุ้น 5 ล้านนะครับ แล้วก็อย่างที่กล่าวไว้เมื่อกี้นะครับ ก็ถ้าเลขท้ายให้ถูกทุกงวดนะครับ 3 ตัว 3 ตัวก็คือคุณต้องซื้อ 1,000 หน่วยนะครับ คูณไปกับ 50 บาทนะครับ ก็เป็น 50,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นลองเปรียบเทียบดูนะครับ ในขณะที่ส่วนของธนาคารออมสินเนี่ยเขา มีการปรับเปลี่ยนนะครับว่าเขาขาย หน่วยละ 100 บาทนะครับ แต่ว่าเงินรางวัลที่ 1 ก็เป็น 10 ล้านบาท เพราะฉะนั้นลองพิจารณาตัดสินใจให้ดีนะครับ แล้วก็หวังว่าคงซื้อทันนะครับ ถ้าใครอยากจะซื้อกับธกส.นะครับ ถ้าคลิปเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็กดไลค์แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนด้วยนะครับ เพราะว่าหลายคนก็ยัง เข้าระบบไม่ได้อยู่นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคน แล้วก็หลังจากซื้อแล้วก็ขอให้โชคดีได้รางวัลใหญ่ๆนะครับผม ขอบคุณมากที่รับชม สวัสดีครับ